เฮ้เฮ้พี่น้องกำลังกลัวอยู่หรือเปล่าครับกำลังกลัวกระวนกระวายอยู่ใช่ไหมครับ ในพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยพูดถึง 365 ครั้งตลอดทั้งพระคัมภีร์เดิมจนถึงพระคัมภีร์ใหม่ว่าอย่ากลัวเลยตั้ง 365 ครั้งนั่นหมายความว่าพระเจ้าไม่อยากให้เรากลัวแม้กระทั่งวันเดียวอาเมนไหมครับพี่น้องให้เรามั่นใจเสมอว่าพระเจ้าที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่า สิ่งต่างๆที่ในโลกนี้พระองค์ยิ่งใหญ่กว่าปัญหาพระองค์อยู่เหนือเศรษฐกิจพระองค์อยู่เหนือความเข้าใจพระองค์อยู่เหนือกำลังของเราและเมื่อเราเป็นบุตรของพระเจ้าเราเป็นลูกของพระเจ้าแน่นอนพระเจ้านั้นมีพระสัญญาในฮีบรูบทที่13ข้อ5บอกว่า เราจะไม่ละทิ้งท่านหรือทอดทิ้งท่านเลยนี่คือพระสัญญาของพระเจ้าไม่เหมือนกับคำสัญญาของมนุษย์นะครับมนุษย์เนี่ยบอกว่าโอเคเพื่อนเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปแต่ไหนล่ะในวันที่เราล้มลงในวันที่เราไม่เหลือใครคนเหล่านั้นหายไปไหนเห็นไหมครับพี่น้องมนุษย์ไม่รักษาสัญญาแต่พระเจ้ารักษาสัญญา และพระคัมภีร์สดุดีบทที่55ข้อ22ยังกล่าวอีกไว้ว่าจงมอบภาระของท่านไว้กับพระเจ้าและพระองค์จะทรงค้ำจุนท่านและพระองค์จะไม่ทรงยอมให้คนชอบธรรมขาดแคลนเลยนี่คือพระสัญญาที่มั่นคงถาวรนิรันดร์พี่น้องมั่นใจในพระเจ้าได้เลยว่าพระเจ้าจะทรงทำการอัศจรรย์ในชีวิตของพี่น้องในเร็วๆนี้ จงเชื่อจงหวังในพระเจ้าและพี่น้องจะไม่ผิดหวังอาจจะรอนานนิดนึงแต่พระเจ้ามาทันเวลาแน่นอนและพี่น้องอาจจะขอบางสิ่งบางอย่างถ้าพระเจ้าไม่ให้อย่าเสียใจนะครับบางทีพระเจ้าอาจจะเตรียมสิ่งที่ดีกว่าให้กับเรานั้นพี่น้องอย่ากลัวอีกเลยอาเมนไหมครับพี่น้องพระเจ้าอยู่กับเราเสมอมาเสมอไปพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ